สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับดวงเฮงปังรวยเดือนตุลาคม 2567 เดือนแห่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์วุ่นวายไว้แล้วรวย นะ อันเนี้ยรวยของแท้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลเดี๋ยวจะมาติดตามกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนั้นไซขอฝากกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกอกถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นหรือ QR code ที่เห็นนี้ได้เลยสามารถสแกนได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fastech แบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ครับซึ่งสินค้ารุ่นขายดีก็คือตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อนนะครับดีไซน์หน้าบานเลื่อนกั้นสายตาในยามจำเป็นดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน แข็งแรงหนาแน่นเพราะทำจากไม้ MDF ปิดผิวด้วย PVC เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ นะครับ สอบถามสั่งซื้อ Line at Fastech นะครับ Shopee Lazada Knock Knock นะครับโดยเฉพาะใน Line แอดท่านสามารถบอกได้เลยว่าฟังมาจากคลิปอาจารย์ตั๋งจะมีส่วนลดให้ 10% นี่นะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ Fastech ด้วย ลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคม 2567 นะครับรูปดวงดูดีเพราะว่าดาวเนี่ยนะ เริ่มจะผ่านหน้าลัคนาท่านไปแล้ว ใช่ไหมดาวที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันเริ่มโคจรผ่านลัคนา ของท่านไปเรื่อยๆข้างหน้าเนี่ยอันเนี้ยเป็นสัญญาณของ รอบวงโคจรของดวงดาวที่ดีต่อดวงชะตา จะเป็นอย่างไรไปทีละดวงไปทีละดาว เริ่มต้นที่ดาวพระพุธครับย้ายเข้าสู่ราศีท่านเลย ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศแปลว่า คาดไม่ถึงฉับพลันทันทีทันใด คำว่าวินาศมันแปลว่าเสียหายก็ได้แต่ ต้องดูผลของดาวว่ามันมาแล้วมันทำอะไร มันถึงจะตีความว่า มันแปลว่า คาดไม่ถึงฉับพลันทันใดหรือมันแปลว่าเสียหายเจ๊งพังทลาย ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าดีครับเพราะดาวพุธกับดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเองเนี่ย มีความเข้มแข็ง ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตรเข้มแข็ง นะตั้งแต่21กันยา นะตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้วดาวพุธร่วมเข้ามาด้วยพุธกับศุกร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำด้วยกัน ฉะนั้นมาแบบนี้มาดีมาร้ายมาดีครับดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ด้วยกันและดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของท่านเห็นไหม พุธศุกร์ก็สวยงามอยู่ด้วยกัน และ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะ ท่านเป็นราศีที่มีสัญลักษณ์เป็น มนุษย์คือคนถือคันชั่ง จัดอยู่ในประเภทนระราศีนระคือโสโร วุฒโธเนี่ยวุฒโธก็คือพุทธนะดาวพุธเนี่ยอีกชื่อหนึ่งคือวุฒนะวุโธ ชีโวสุโกเล่าสหัชชะตนุพันธุเคล้าเอาปัตตนิและลาภาเห็นไหม ดาวพุธเป็นอุดมเกณฑ์ดาวศุกร์เป็นอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่าสมบูรณ์อุดมแปลว่าดีคือตัวท่านเองอุดมสมบูรณ์แข็งแรงสมบูรณ์ ตัวท่านเองและความเจริญก้าวหน้า มีความเข้มแข็งสมบูรณ์ เพราะมาเป็นอุดมเกณฑ์คู่กันเลย แล้วเวลาเนี่ยดาวมันเป็นธาตุเดียวกันอย่างนี้นะ มันมาแบบแพ็คคู่ คือดาวที่เป็นคู่ธาตุเนี่ย เวลาส่งผลดีมันส่งผลดีแบบแพ็คคู่เลยเพราะ ธาตุน้ำดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำน้ำนี่เป็นไง เทรวมกันได้เลยเรียบร้อยสบาย นะครับนั้นความดีงามของสองดวงนี้ท่านก็รับผลแบบเต็มที่ เต็มเหนียว เต็มเต็มนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะดวงแรกมาก็ดูดีแล้วสวยงามแล้ว ถัดมาครับดาวเกตเข้าสู่เรือนการเงิน เห็นไหมดาวเกตคือดาวเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย้ายเข้ามาสู่เรือนการเงินของท่าน แล้วก็เล็งดาวพฤหัส นี่เห็นไหมบุญกุศลโชคลาภแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งถึงกัน ส่งผลดี เล็งกันในเรือนของดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็เป็นดาวประจำตัวของท่านเองเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็เข้มแข็งเห็นไหม ชัดเจนและดูดี คือดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในบ้านดาวศุกร์ไง ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยครองสองเรือน ครองสองราศีราศีแรกคือพฤษภอีกราศีหนึ่งคือราศีตุลเห็นไหมฉะนั้นในราศีพฤษภก็เหมือนกับเป็นบ้านหลังที่สองของท่านเช่นเดียวกัน ฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยก็เปรียบเสมือนมาอยู่กับตัว และมาจริงด้วยเพราะดาวเจ้าเรือนเนี่ยเขามาอยู่กับตัวก็คือดาวศุกร์ซึ่งก็เป็นดาวประจำตัวของท่านเองนั่นแหละ เข้าใจไหมเหมือนคนมีบ้านสองหลังอะนะจะไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้เข้าบ้านนี้ก็บ้านฉันเข้าบ้านนี้ก็บ้านฉัน ชัดเจนและดูดี นะครับ ถึงแม้ว่าราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นภพมรณะก็ตามแต่ก็อย่างที่บอกไม่ได้เสียหาย การที่ดาวพฤหัสตกภพมรณะเนี่ยแปลว่าท่านจะต้องปีนี้ปี67เนี่ยท่านจะต้องดิ้นรนต่อสู้ด้วยตัวเองเป็นหลัก ก่อนจะมีคนอื่นช่วยก่อนที่จะมีคนอื่นเขาเรียกว่าส่งเสริมตัวท่านเองต้องสู้ด้วยตัวเองแบบเต็มที่ แล้วมันจะประสบผลสำเร็จ แหมพูดมาปุ๊บฝนฟ้าคะนองเลย <laughs> นะขออภัยหากมีเสียงรบกวนนะ ถัดมาครับดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่านย้ายแล้วย้ายไปไหนย้ายไปเรือนการเงิน ย้ายไปเรือนการเงิน ดาวศุกร์เป็น3ต่ออาทิตย์แบบนี้เขาเรียกว่าดาวศุกร์อยู่ในระยะที่เพนครับ นะอยู่ในระยะเพน นะเพน ดาวศุกร์เพนหน้าดวงอาทิตย์แบบนี้เราเรียกว่าดาวประจำเมือง ถ้าดาวศุกร์ไปเพนหลังดาวอาทิตย์เนี่ย เราเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์ นะครับอันนี้ดาวประจำเมืองคืนไหนข้างแรมฟ้าแซมดารา น้องจงมองหาดาวประจำเมืองเนี่ยนะดาวประจำเมืองคือดาวศุกร์หมายความว่าไง อันนี้ผมอิงจากความเชื่อในเรียกว่าโบราณแบบสุดๆเลยนะ 5-6 พันปีในสมัยบาบิโลนเลยนะวัฒนธรรมเมโสโปเตเมียเลย แถบบาบิโลนเนี่ยเขานับถือเทพีอิสตาซึ่งเทพีอิสตานี่ก็เป็นเทพีแห่งความเป็นผู้หญิงอ่ะซึ่งก็เป็นตัวแทนของดาวศุกร์เพราะดาวศุกร์เองก็มาจากวีนัส นะ วีนัสเผลอๆก็มาจากอิสตานี่แหละและอิสตาเนี่ยเป็นเทพีแห่ง โลกียะวิสัย เทพีแห่งกิเลสตัณหาเอาตรงๆเลย เป็นตัวแทนของสุราเป็นตัวแทนของนารี เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าเรื่องของความโลภทั้งหลาย แต่ในสมัยโบราณน่ะ สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นความสุขในทางโลกีวิสัยเข้าใจไหม เป็นตัวแทนแห่งเหล้าเป็นเทพแห่งการหมักเหล้า ฉะนั้นการที่ดาวศุกร์เพ็ญดูนะเนี่ย ช่วงนี้เดือนตุลาถูกไหม มันเป็นช่วงที่ผลผลิต มันต้องถูกเก็บเกี่ยวมาแล้วมันเหลือต้องทำอะไรก็ต้องเอามาทำการถนอมอาหาร ทำเครื่องหมักเครื่องดองต่างๆซึ่ง เหล้า สุราเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ตั้งแต่โบราณเนี่ยมันก็เป็นวัฒนธรรมอาหารตั้งแต่โบราณใช่ไหมมัน ฉะนั้นเหล้าเนี่ยแสดงความอะไรแสดงความอุดมสมบูรณ์ แสดงความเขาเรียกว่าแสดงการติดต่อเจรจาอย่างเวลาแลกนาขวัญเนี่ยเห็นไหม ของที่ให้พระโค กินเนี่ย ยังมีเหล้าเป็นส่วนประกอบเลย ถ้า อย่างปีนี้พระโคก็ดื่มเหล้า กินเหล้าฉะนั้น ก็หมายถึงว่าการค้า เจริญรุ่งเรืองเห็นไหมเนี่ยความหมายมันเป็นความหมายที่ไปในทิศทางเดียวกัน งั้นพูดง่ายๆว่าเวลาดาวประจำเมืองขึ้นน่ะเขาก็จะบูชาเทพีอิสตากันเขาก็เฉลิมฉลองดื่มกิน เข้าใจไหม festival อย่างเยอรมันเห็นไหมเยอรมันก็มีเทศกาล Oktoberfest ที่ดื่มเบียร์กันเยอะๆนะ เนี่ยก็ตุลาเนี่ยเห็นไหมก็เป็นคือมันเป็นช่วงจังหวะของผลผลิตทางการเกษตรมันมามันกองกันแล้วมันต้องใช่ไหมมันเยอะขายไม่ทันกินไม่ทันก็ต้องมาหมักมาดองพอหมักดองก็มันก็ใช้เป็นอะไรเป็นเครื่องดื่ม ก็เป็นเทศกาลสังสรรค์ในการดื่มกิน ลื่นเริงว่ากันไปนั่นแหละ นะเนี่ยเห็นไหมฉะนั้นเป็นไง มันก็เป็นความหมายของความสุขในแบบ ทางโลกนั่นแหละนะครับ เพราะว่าคนที่ จะใฝ่ทางธรรมก็คงไม่มาดูช่องนี้เยอะ <laughs> เข้าใจไหม ก็ อันนี้เราก็ยังอยู่ในวิถีปุถุชนถูกไหม ไปอยู่ในวิถีปุถุชนอยากได้อยากมียังไม่อยากได้อยากมีอยู่แต่เราอยากได้อยากมีแบบ ดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ถูกต้องไม่เอาเปรียบผู้คนถูกไหม อ่ะเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีก็คือดาวประจำตัวไปสู่เรือนการเงินก็แปลว่าตัวเองไปหาเงิน ไม่ยาก อย่างนี้ไม่ยากก็คือมีความมุ่งมั่นขยันขันแข็งในการหาเงินและหาได้ไหมหาได้ หาได้ เพราะดาวศุกร์ไปอยู่บ้านอังคารอังคารไปอยู่บ้านดาวพุธดาวพุธมาอยู่กับตัวเห็นไหมปริวัติเกษตร ชัดเจนดูดี อ้าวฟังอีกทีฟังไม่ทันนะ ดาวศุกร์เนี่ยเข้าบ้านดาวอังคาร ดาวอังคารไปเข้าบ้านดาวพุธ เห็นไหมดาวพุธอยู่ไหนดาวพุธมาอยู่บ้านดาวศุกร์นี่ไงเขาเรียกว่ามันแลกเรือนกันสามต่อสามช่วง เขาเรียกว่าปริวัติเกษตรก็คือมีความมั่นคงทั้งสาม ซึ่งก็ดีแล้วเนี่ยทิศทางของเริ่มการหาเงินหาทองมันเริ่มชัดแล้ว และมันจะเริ่มชัดยิ่งขึ้นเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายครับ17 ตุลา 2567 หลังวันดาวศุกร์วันเดียว17 ตุลาดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาสู่ลัคนาราศีตุลดาวอาทิตย์เป็นดาวโชคลาภ เป็นดาวโชคลาภ โชคลาภมาถึงตัวถูกไหม มีดาวพุธรออยู่หมายความว่าอาทิตย์พุธเนี่ยคู่คิดคู่ปัญญา แสดงว่าท่านน่ะจะมีไอเดียเห็นไหมตัวเองอะไปหาเงิน แล้วพอดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาแปลว่าโอกาส วาสนามันมาถึง แล้วมันมีไอเดียเพราะมันมีดาวพุธความคิด อาทิตย์กับพุธเนี่ยคือไอเดียความคิดอ่าน ในความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในความสำเร็จ ฉะนั้นชัดเจนและดูดี และที่สำคัญเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลไปเล็งดาวพระจันทร์อยู่ที่ราศีเมษ พระจันทร์เพ็ญฉะนั้นวันที่17ตุลาคมนะเปิดปฏิทินมาจันทรคติก็ตรงกับขึ้น15ค่ำเดือน11ออกพรรษา พอดีเลย นะ วันออกพรรษา ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ เนี่ยนะ17ตุลา วันพฤหัสบดี ขึ้น15ค่ำเดือน11วันปรวนาออกพรรษาวันดีด้วยเห็นไหม อาทิตย์ย้ายเข้าตัวเลยถือว่าสวยงามและดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้ามาสู่ราศีตุลเนี่ยนะ อย่าลืมราศีตุลเป็นราศีประเภทนระราศี นระสุริยะเรืองรังสี โสระชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์กุมลักษ์ แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพัน ความสำเร็จ ความสำเร็จมาแล้วมันมาจากภพลาภะฉะนั้นชัดเจน ชาวลัคนาราศีตุล เห็นไหมดวงดีต่อเนื่องแล้วตุลาเนี่ย อาทิตย์มาแล้วความสำเร็จมาแล้วโชคลาภมาแล้ว แล้วมาแบบองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์คือมาแบบเบิ่มเบิ่มมาแบบที่หนึ่ง ยืนหนึ่งองค์เกณฑ์แปลว่ายืนหนึ่งองค์แปลว่าที่หนึ่ง กฎเกณฑ์ที่เป็นที่หนึ่ง แล้ววันดีด้วยวันออกพรรษาพอดีเห็นไหม สวยงาม พอยัง ยังไม่พอเรื่องดียังไม่หมด ดาวพระอังคารดาวการเงินนี่ดาวการเงินดาวคู่ครองย้ายเข้าสู่ภพกรรมะ นะย้ายเข้าสู่ภพกรรมะกรรมะคืออะไรกรรมะก็คือการงาน และดาวอังคารอยู่ตรงนี้ถ้าพื้นฐานทั่วไปเขาเรียกว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งนิด นิดคือต่ำต้อย แต่อาจารย์ตั๋งบอกนี่ ตำแหน่งนี้เราเรียกว่ามหัตถกรรมโกราฤกษ์ มหัตถะแปลว่าเศรษฐี กรรมคือการกระทำ โกลาฤกษ์แปลว่าวุ่นวายเซอร์ไพรส์ มหัตถกรรมโกลาฤกษ์ก็แปลว่าวุ่นวายไว้แล้วเดี๋ยวรวย อันนี้แปลตรงๆเนี่ยท่านจะไม่เข้าใจ ต้องยกตัวอย่างท่านทำอะไรก็ตามทำไปเถอะ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วทำให้ท่านได้ มีโอกาสดีในเรื่องเงินเรื่องทอง แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตอ่ะ ท่านทำสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แบบอยู่ๆก็มีเงินมีทองจากสิ่งที่ท่านทำแต่มันจะมีโอกาสอะไรเข้ามาแบบโกลาเลิกอ่ะใช่ไหมมันจะมีโอกาสอะไรไม่รู้เข้ามาแบบมายังไงว่ามางงๆมันไม่น่าเชื่อแต่มันมาเพราะว่าท่านทำจากสิ่ง เดิมเนี่ยแหละหรืออะไรก็ตามคือมันต้องทำอะไรสักอย่างเพราะดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวแห่ง ความกล้าแข็งขยันเข้าใจไหม ฉะนั้นถ้าอยู่เฉยๆ ฟังก์ชันนี้ไม่เกิด อยากให้ฟังก์ชันนี้เกิดก็ต้องทำ อะไรก็ได้ทำสิ่งที่ท่านทำอยู่สัมมาอาชีพเดิมที่ท่านทำอยู่ทำไป แต่เดี๋ยวมันจะมีโอกาสอะไรเข้ามาเอง มันจะมีโชคเข้ามาเอง แล้วมันมาจริงด้วยเพราะดาวโชคลาภมันมาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ตัวดาวอังคารเนี่ยมันเขาเรียกว่าความเป็นมหัตถกรรมโกลาฤกษ์เนี่ย มันจะส่งเสริมให้ท่านได้รับความสำเร็จ เงินทองอย่างดีแล้วมันอยู่ตรงนี้6 เดือน ตุลาถึงมีนา นะมีนา68เสียงอาจจะดัง สักหน่อยนะสู้กับเสียงฝนนะ ตอนนี้ฝนกระหน่ำ เนี่ย ฉะนั้นทำไปเถอะ ทำอะไรก็ตามทำไปเถอะเดี๋ยวมันมาเองแต่มันไม่ได้หวังว่า งานที่เราทำอยู่เนี่ย งานที่เราทำอยู่เนี่ย เงินเดือนหลักหมื่นอย่างเงี้ยอยู่ๆมันจะกลายเป็นหลักแสนมันไม่ใช่ไงแต่ไอ้ทำงานเงินเดือนหลักหมื่นนี่แหละเดี๋ยวมันจะมีโอกาสเข้ามา เสริมเข้ามาเติม แล้วมาแบบบึ้มๆอย่างเช่นเนี่ยผมยกตัวอย่างเนี่ยมหัตถกรรมโกลาฤกษ์เนี่ยนะ เปิดร้านขายอันนี้เรื่องจริงนะเปิดร้านขายของชำเนี่ยเปิดวันแรกเนี่ย ขายของได้หลักสิบหลักร้อยใช่ไหมร้านขายของชำไม่ได้อยู่ในตัวเมืองไม่ได้อยู่ในเขตชุมชนอยู่ที่ต่างจังหวัด อยู่ อำเภอ บ้านๆเลยอ่ะ คนก็มาซื้อของวันเปิดวันแรกอ่ะก็ขายดีเพราะคนมาซื้อของอะไรเงี้ยประเดิมใช่ไหมชาวบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อนบ้านก็มาซื้อของมาช่วยกัน อุดหนุน ก็ปรากฏว่า ก็มีคนเข้ามาซื้อ คนแปลกหน้าเข้ามาซื้อน้ำซื้ออะไรเงี้ย แล้วก็ถามว่า แถวเนี้ยมันมีที่ดิน ว่างๆสัก ที่หนึ่งไหม เนี่ยที่ตรงหัวโค้งเนี่ยตรงนั้นน่ะของใครเห็นมันมีที่เยอะๆอยู่ ปรากฏว่าเป็นของเขาเป็นของเจ้าของร้านขายของชำเนี่ยที่เพิ่งเปิดเนี่ยก็คุยไปคุยมาเป็นไง สุดท้ายตกลงซื้อขายกันได้ครับ ที่ดินแปลงนั้นมูลค่า20 ล้าน เข้าใจไหม เขามาซื้อน้ำ ซื้อของกิน คือเขาอะตั้งใจจะมาดูที่มาซื้อที่เนี่ยแหละแต่แวะมาที่ร้านเพราะว่าหิวน้ำจะมาซื้อน้ำเลยถามปรากฏว่าไอ้ที่เนี่ยมันเป็นของเขาพอดี มันอยู่ๆคนเดินมาซื้อที่อ่ะ คุณคิดดูดิ ไม่ได้ประกาศไม่ได้ติดป้ายไม่ได้อะไรทั้งนั้น ไอ้คนติดป้ายเนี่ย10 ปี20 ปีบางทีมันยังขายไม่ได้เลยถูกไหม คือที่ดินมันไม่ใช่ที่ดินที่แบบอยู่ในตัวเมืองไงเข้าใจไหมมันที่ท้องไร่ท้องนา แต่เขาเดินมาถามถึงที่อ่ะ แต่ก็ถามแบบบังเอิญด้วยนะถามแบบไม่รู้ด้วยนะว่าของใครดันมาถามตรงตัวพอดีนี่แหละมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ ขายน้ำเนี่ยมันได้10 บาท20 บาทถูกไหมเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งอย่างเงี้ย มันได้10 บาท20 บาทเท่านั้นแหละแต่ ขายไปแล้วคุยกันต่อดันคุยเรื่องที่กัน จบปิดจ็อบ20 ล้านเปิดร้านเดือนนี้เปิดร้านเดือนถัดไป ลงเสาเอก ปลูกบ้านพอได้เงินมาอุ่นๆนี่มันจะเป็นแบบนี้มหัตถกรรมโกลาฤกษ์มันจะเป็นแบบนี้ ดูดีไหม ดูดีดูดีนะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านในตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์นี้เพราะอะไรเพราะดาวอังคารเป็นดาวการเงิน ดาวอังคารมันเป็นดาวคู่ค้าคู่ติดต่อคู่เจรจาแล้วมันอยู่ในภพกรรมะ แล้วมันได้ตำแหน่งสำคัญมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ จังหวะนี้มีโอกาส แต่ถ้าจังหวะนี้ยังไม่โดนมันอยู่อีก6 เดือน ไม่ต้องกลัว นะจ๊ะ ปิดท้ายดาวพุธเข้าสู่เรือนการเงิน สวยไหมสวย ทั้งพุธทั้งศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำไปอยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำ ได้ตำแหน่งอสีติธาตุครับ อสีติธาตุก็คือดาวคู่ธาตุน้ำก็คือพุธก็ธาตุน้ำศุกร์ก็ธาตุน้ำราศีพิจิกก็ดันเป็นราศีธาตุน้ำจึงเป็นคู่อสีติธาตุ เอาพูดถ้าเป็นภาษาคนเล่นนะทั้งเรียงทั้งสี <laughs> เข้าใจไหมทั้งเรียงทั้งสีก็คือคู่ธาตุน้ำดันตกในราศีธาตุน้ำอีก นะ สวยเลย และอยู่ในบ้านอังคารเนี่ยอังคารก็โดดเด่นด้วยมหัตถกรรมโกลาฤกษ์อยู่แล้ว ตุลมีลุ้นนะตุลานี้นะ ตุลานี้ดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตดาวแห่งความสำเร็จนี่ไปสรุปจบที่ ดวงตอนสิ้นเดือน เห็นไหมฮะ ดาวแห่งความสำเร็จคือดาวอาทิตย์มาอยู่กับตัวได้เป็นนระเอกเกณฑ์ นะ ยศล้ำนาพัน ดาวตัวเองอยู่เรือนการเงินก็หาเงิน ได้คู่ธาตุน้ำสนับสนุนราศีธาตุน้ำเป็นอสีติธาตุ ได้ดาวเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยกระตุ้น มีดาวพฤหัสบุญกุศลมาส่งเสริมโอ้โห ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในบ้านของดาวอังคาร ลอยเด่นเป็นสง่ามหัตถกรรมโกลาฤกษ์วุ่นไว้แล้วรวย สิ่งที่พูดมาทั้งหมดต้องทำนะ อย่างคนที่เขาได้ขายที่ได้20 ล้านน่ะโอ้โห เขาต้องหาเงินทุนหัวปักหัวหมุนมาเปิดร้านขายของชำนะเขาเหนื่อยเขาสู้ เขาเก็บเงินปกตินี่แหละคือที่ท้องไร่ท้องนามันขายยากคุณเข้าใจว่า งั้นเขาก็มีเงินหมุนเฉพาะ รายได้ครอบครัวเนี่ยแล้วเขาก็ เก็บเงินกัดฟัน เปิดร้านขายของชำเพื่อเป็นอาชีพเสริม นะเพื่อเป็นอาชีพเสริม เขาเหนื่อยเขาสู้เขาทำ แล้วโอกาสมันมา ฉะนั้นอังคารเนี่ยอย่างที่บอกมันต้องสู้นะมันต้องแสดงความเป็นนักสู้แสดงความเป็นนักรบทรหดอดทนก่อนความสำเร็จมันถึงจะ ส่งเสริมมาให้ตัวท่าน ยังไง ก็มีโอกาสพบความสำเร็จอย่างมากครับ ฝากผลิตภัณฑ์ตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อนของ Fastech ไว้ด้วยนะครับ LINE แอด Fastech นะครับติดต่อไปใน LINE แอดบอกว่ามาจากคลิปอาจารย์ตั๋งได้ส่วนลด 10% ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งนะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็ ถูกใจทำนายถูกใจไหม อวยเต็มที่เลยนะลัคนาราศีตุลนะถ้าถูกใจก็เบอร์พร้อมเพย์ QR code เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟสักนิด <laughs> นะ เลี้ยงน้ำให้ชื่นใจซะหน่อยนะครับ ใครสะดวกสแกนหรือกดเบอร์พร้อมเพย์เป็นเบอร์โทรนี้ก็ได้เลยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับดวงเฮงปังรวยเดือนตุลาคม 2567 ลัคนาราศีตุลเดือนแห่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์วุ่นวายไว้แล้วรวยคลิปนี้ขอให้พบความสำเร็จทุกท่านครับสวัสดีครับ